ต่อค่ะต่อ เมื่อ เมื่อกี้นี่เติมน้ำมันก็เลยปิดโทรศัพท์ เราต้องทำตามกฎนะคะ กฎกติกาเขาว่าจั่งใดเราก็ต้องทำตามกฎเขา เห็นไหมคะ เห็นมิดไหมคะ ปรัด มิสติก หมอกลงแล้ว อย่ามาหัวเราะข้อยเด้อ ไปหัวเราะข้อยเฮ็ดหยัง เฮ้ย หมอกค่ะหมอก แต่ว่าก็เหลียวบ่ทันเห็นคักดอก เพราะว่ามันอยู่ในโซนหมู่บ้านอยู่ ก็เอา ก็เอาแกะไปไว้ไส เพราะว่าฝนมันตกแรงเมื่อคืนนี่ แกะพากันไปอยู่ไสหั้นดอก ซีเคน my family Omdat gisteren hard regen โอ้ดา อ้า ยังยังอยู่ โอ้ย มันพากันอยู่จั่งใดฝนตกเมื่อคืนแรงแรงแต่อีโตนให้ My family ใกล้ น่าสงสารค่ะ พากันอยู่จั่งใดหั้นดอกเมื่อคืนนี่ฝนตกแรงแรงเป็นชั่วโมงพู้นน่ะ บ่แม่นตกธรรมดาตกบักแรง แกะมันพากันอยู่จั่งใดหั้นดอก คอกก็บ่มีให้มันอยู่ บ่มีเต็นท์บ่มีหยังให้มันเลย ตกประมาณช่วงหนึ่งทุ่มฮอดสองทุ่ม ถ้าแม่นบ้านเราก็น้ำท่วม ตกแรงปานนั้น เห็นไหมคะ เห็นหมอกไหมคะ หมอกจางๆและควัน คล้ายอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเหมือนเราอยู่บนเครื่องบินเลย เทิงเครื่องบินเราก็สิเหลียวเห็นจั่งซี้ล่ะ เขาบ่เอางัวควายเข้าคอก แต่อีโตนพากันไปนอนอยู่หว่างใด ฝนตกบักแรงเมื่อคืนนี้ ทำอะไรก็ยากเดะบาดนี้ สิเฮ็ดคอกงัวเฮ็ดหลังคาให้งัวก็บ่ได้ อือ งัวเห็นบ่ เขาไม่ให้ทำ ถ้าทำก็ทำเป็นบ้าน เฮ็ดเป็นบ้านไว้ให้มัน ถึงเวลาก็เอามันเข้าในเรือน เข้าในเรือนในบ้าน ปิดประตูกึก ถ้าสิเฮ็ดแบบให้มันลี้ฝนลี้หยัง เวลาฝนตกมาเฮ็ด เฮ็ดแต่หลังคาตั้งไว้ เขาบ่ให้เฮ็ด ปิดบังบรรยากาศความสวยงามมันจั่งใดนี่ล่ะ เขาก็บ่มีพา บ่มีคนเฮ็ด สัตว์เลี้ยงอยู่ข้างนอก น่ะเห็นบ่นอนเอดเลดอาลาด ฝนก็ตกซะล่ะ สัตว์เลี้ยงอยู่ข้างนอกก็บ่มีว่างอยู่ ผู้ลางคนเขาก็ไปซื้อ อั่น แบบคล้ายคล้ายท่อใหญ่ใหญ่มาเป็นวงกลม ท่อใหญ่ใหญ่มาตั้งไว้ตั้งไว้แบบสัตว์เลี้ยงมันก็สิรู้ล่ะเนาะ เออ เวลาฝนตกมามันก็แล่นเข้าหว่างนั้นล่ะ แล่นเข้าท่อ อันนั้นเฮ็ดแบบนั้นได้อยู่ อันที่บ่แม่นสิ่งปลูกสร้าง เป็นท่อสี่เหลี่ยมก็ได้ ท่อซีเมนต์สี่เหลี่ยม ซื้อแล้วมาตั้งไว้เห็นอยู่ เวลาขี่รถไฟเห็นเขา อั่น เขามีอูฐมีหยังเนาะ เขามีม้าลาย เขามีอูฐ เขาก็ไปซื้อท่อสี่เหลี่ยม สิใหญ่ใหญ่เติบหั้นล่ะ ประมาณจักเมตร สองเมตร เมตร ความสูงของสัตว์มันเท่าใดมันก็สิเมตรกว่า เขาก็ไปซื้อมา เป็นกล่องกล่องเป็น คือจั่งท่อส้วมเราล่ะ แต่ว่ามันหั้งใหญ่ เป็นวงกลมแหน่ เป็นสี่เหลี่ยมแหน่ เอามาตั้งไว้ ตั้งไว้แล้วก็เอาหาดินเฮ็ดเป็นโพน เป็นโพน อั่น ปิดไว้ แบบนั้นบ่เป็นหยัง แต่แบบเป็นสิ่งปลูกสร้างนั่นเขาบ่ให้เฮ็ดเลยล่ะ กฎหมายหว่างปีกายหรือปีใด ผู้ใดเอาวัวออกมากินหญ้าข้างนอก มาขี้ใส่ข้างนอก ได้เสียเงินเพราะว่า ชาวนาก็เลยพากันประท้วง ปิดถนนหนทาง เฮ็ดไปทั่ว วัวควายก็ต้องออกย่างข้างนอก สิบ่ให้มันมาย่างข้างนอกได้จั่งใด ทุกอย่างคือภาษีนะคะ อยู่ต่างประเทศภาษีทุกอย่างเลย แม้แต่เอาวัวออกมาขี้ข้างนอก เอามาเลี้ยงข้างนอกก็ได้ต้องจ่ายภาษี ภาษีหมา เอาหมาออกมาขี้ข้างนอกก็ได้จ่ายภาษีคือกัน แต่ว่าเขาเซาเก็บไป แต่สมัยก่อนนี่ข้อยมีหมาข้อยได้จ่ายปีละห้าสิบยูโร ปีละห้าสิบ คนก็ได้เสีย คนขี้ลงใส่ส้วม เสียคนละสองร้อยห้าสิบ ว่ามันสองร้อยเจ็ดสิบแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ขึ้นราคาแล้ว ภาษีส้วม ภาษีขี้ ขี้ก็ได้เสียเงิน เสียรายปี รายปีมาเขาก็ทางอำเภอก็ส่งจดหมายมาเก็บเงินล่ะ พอวอมาฮอดเรือน เรือนเจ้ามีจักคน เขาก็ไล่เอาเบิด มีสองคนก็ไล่เอาสองคน แต่ละเดือนแต่ละปีเนาะต้องเก็บไว้ล่ะ นั่นๆๆๆบ้านเขามีอูฐเห็นบ่นั่น เขาเฮ็ดได้ส่ำนั้น เฮ็ดเป็นกล่อง แต่ว่าเฮ็ดหลังคาก็เฮ็ดเป็นกล่องเฮ็ดน้อยน้อย อูฐได้เข้าไปอยู่ในนั้น เฮ็ดไปสี่เหลี่ยมเล็กๆบ่ให้ใหญ่ เฮ็ดน้อยน้อย แล้วก็หา หาดินมาบัง กำบังไว้ เอาดิน เอาโพนเฮ็ดเป็นโพนเฮ็ดเป็นหยังมากำบัง เขาก็สิย้านลมพายุมาอิหยังมาล่ะเนาะ เพราะว่ามัน พายุมันหลาย ลมหัวกุดมันหลาย มันก็สิย้านพัดหลังคอกหลังคาบิน บินแล้วมันก็อยู่ใกล้ทางด่วน ชาโลเล่ไปไหน วันนี้ไม่เห็นวัวชาโลเล่เลย อากาศแปรปรวนนะคะ ใกล้สิเข้าหน้าใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว มันก็เริ่มหนาว วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้ล่ะ เข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสี สู่เจ้าก็สิได้เห็นต้นไม้เปลี่ยนสี เป็นสีเหลืองสีแดง ฟาร์มตรงนี้เขาปลูกหญ้า ข้อยว่าเขาเฮ็ดหยัง เขาเอารถมา เอารถมาปรับหน้าดินแล้วก็ เขาเอาหญ้ามาหว่าน หว่านแล้วแล้วเขาก็เอารถมาตบตบลงหญ้ากำลังเกิด ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าให้งัว เฮ็ดหยังหลายบ่ได้กว่านี้ ไร่นาสาโทของฝรั่ง ผู้สาวผู้สาว ฮับฮับแล่นแล่นอยู่ผู้เดียว อืม ข้อยมักถนนอุโมงค์จั่งซี้นะ ต้นไม้ ไคอยู่มันบ่หักลงมาฝนตกเมื่อคืน เวลาแดดมาร้อนร้อนมันก็สิได้บ่ร้อนจั่งซี้นะ นอน ง่วงนอนอีกแล้วค่ะ ตื่นแต่เช้า ใกล้จะถึงที่เฮ็ดงานแล้ว คนขี่จักรยาน ข้อยก็วันศุกร์พู้นล่ะ ครบรอบวันศุกร์ยามใดพู้นล่ะ ต้องเตรียมเสื้อกันฝน กางเกงกันฝน ไฟฉายต้องเตรียมไว้ตลอด เพราะว่าถ้ามันมืดเราก็ต้องเปิดไฟ ถ้าบ่เปิด ถ้าตำรวจมาตรวจมันก็สิยาก ทำตามกฎ กฎกติกาเป็นจั่งใด นกสาบลาบ เห็นนกไหมคะ อยู่บนสายไฟแรงสูงมันบ่ย้านนะนะ คู่ไผคู่มัน นกก็ได้ นกก็ต้องมีคู่เหมือนคน คนก็ต้องมีคู่ คู่ไผคู่มัน ใกล้สิฮอด เดี๋ยวเราไปลุ้นวันนี้ว่านางแม่มด สิพากันมาเฮ็ดงานบ่นางแม่มด เนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆบ่สามารถไปเฮ็ดงานได้ ส่ำขี่จักรยานสิบนาทีห้านาที โอ้ นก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  ลุ้นกันค่ะ เมื่อวานนี้คนขับรถผู้นั้นบอกว่า เออ พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะ ถ้าหมอนั่นไปทำงานอียายนั่นก็สิไปนำ คร้านขี่จักรยานหลาย ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ สิฮอดที่ทำงานแล้วล่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาจั่งซี้ล่ะ เบิ่งให้ข้อยแหน่เด้อ ข้อยตามหาชั่วโมงอยู่ ชั่วโมงยังขาดบักสองพันกว่า บ๊ายบาย ดุยดุย